สวัสดีครับผมนิวนะครับเซลล์ฟอร์ดพระนครสาขาเกษตรนวมินทร์ครับจากเพจ Ford Ford นิวกับเบลนะครับวันนี้นิวมีรถมานำเสนอ 1 คันแต่งสวยๆนะครับเป็นคันนี้เป็นสีเหลืองนะครับราคาอยู่ที่ 149,000 บาทนั่นก็คือรุ่น Wildtrak ขับ 2 ตัว 6AT นั่นเองนะครับนี่คันนี้มีแต่งอะไรไปบ้างนะครับ ก็เปลี่ยนกระจังหน้านะครับคันนี้มีเปลี่ยนกระจังหน้าใส่สกู๊ปครับกระจังหน้าคือคันนี้ใส่เป็นกระจังหน้าทรงแรปเตอร์นะครับแล้วก็ทำสีเดียวกับตัวรถด้วยนะครับขอบๆเนี่ยลูกค้าสั่งได้นะอยากได้สีเดียวกับตัวรถตัวอักษรฟอร์ดเนี่ยเป็นสีดำส่วนขอบเนี่ยเราตัดเป็นสีเหลืองเลยนะครับสวยๆเลยแล้วก็สกู๊ปทางด้านบนเนี่ยเราก็ทำเป็นสีเดียวกับตัวรถเช่นกันตัดกับสีดำด้านนะครับเป็นสกู๊ปทรงฟิตนะครับลูกค้าเลือกเป็นรูปแรดนะครับนี่เลยฮะสีเดียวกับตัวรถเลยนะครับก็สั่งทำได้อยากได้สีอื่นก็สั่งทำได้นะครับส่วนตัว ซุ้มล้อเนี่ยเราก็ใส่เป็นซุ้มล้อหมุดเงินนะครับขนาด6นิ้วนะครับเป็นหมุดหลอกไม่ได้เจาะตัวรถนะครับแล้วก็มาดูตัวล้อกัน คันนี้ใส่เป็นล้อขอบ20นะครับขอบ20แล้วก็รัดกับยางของโอตานินะครับตัว265 50 R20 นะครับ เป็น แม็ก20แล้วก็ยาง265ครับก็จะพอดีนะครับ เกือบเต็มซุ้มแล้วแต่ถ้าอยากให้เต็มก็ใส่สัก33ก็ได้ครับก็จะดูเต็มกว่านี้แต่ก็ต้องยกขึ้น2นิ้วละ ถัดมานะครับสติกเกอร์ทางด้านข้างครับอันนี้เป็นสติกเกอร์ยอดฮิตเลยนะครับเป็นรูปตัวแรดเพื่อให้เข้ากับสกู๊ปนะครับเป็นตัวแรดสีเทานะครับนี่แบบนี้เลยนะครับนี่คือทางด้านข้างของ Wildtrak ขับ2นะครับราคาอยู่ที่ 149,000 บาทครับคันนี้ก็แต่ง สวยงามนะครับสีลงตัวหมดเลยตัวรถเนี่ยสีเหลืองใส่เป็นแม็กสีทองออกชาๆนะครับแล้วก็ใส่เป็นยาง AT ของโอตานินะครับเดี๋ยวเรามาดูทางด้านหลังกันบ้างนะครับ ทางด้านหลังคันนี้ใส่อะไรไปบ้างนะครับก็ใส่ไปเยอะเหมือนกันนะครับมีข้อฝาท้ายนะครับเว้นช่องโลโก้ฟอร์ดทำไมต้องเว้นนะครับเพราะว่าเราต้องมีตัวกล้องตัวนี้นะครับเว้นไว้แล้วก็ คำว่า Ranger ตัวนี้ใส่เป็นสติกเกอร์นะครับตัดสติกเกอร์เนี่ยแกะลงไปเลยนะครับเป็นสีดำเป็นสติกเกอร์สีดำด้านนะครับแกะลงไปเลยนะครับ ก็คันนี้ก็แต่งเต็มนะครับสวยใช้งานได้ครับก็เหลือคันนี้เหลือรอล้างแล้วก็ เตรียมส่งมอบได้แล้วนะครับเสร็จหมดแล้วเรียบร้อยนะครับคันนี้ราคาอยู่ที่ 149,000 เป็น Wildtrak นะครับเป็นตัวเริ่มต้นของ Wildtrak นะครับเป็นเกียร์ออโต้6 สปีดนะครับเป็น6 สปีด170 แรงม้า405 แรงบิดนะครับครับออปชั่นก็จัดเต็มถ้าลูกค้าอยากให้ออปชั่นเหมือนตัวท็อปก็บวกแพ็คอีก 50,000 บาทลูกค้าก็จะ ออปชั่นเหมือนตัวท็อปแล้วนะครับท่านใดที่สนใจนะครับสามารถติดต่อนิวเข้ามาได้เลยนะครับที่เบอร์โทร 064-224-2929 นะครับนิวเซลฟอร์ดพระนครสาขาเกษตรนวมินทร์ครับหรือทักเข้ามานะครับที่เพจนะครับฟอร์ดฟอร์ดนิวกับเบลนะครับก็จะมีนิวมีเบลนะครับคอยตอบอยู่นะครับ ครับสนใจทักเข้ามาเลยสวัสดีครับ